หลุดจองมาแล้วครับ ตัวท็อปตัวหายากนะครับ เครื่องยนต์ 1.5 เทอร์โบมาในบอดี้ที่เป็น FC นะครับ คันนี้หล่อมากนะครับ ได้เป็นตัวพิเศษตัว RS ด้วยนะฮะ หลุดจองมา ใครที่เคยโทรมาหาผมนะ เคยดูคันนี้ไปแล้วผมแจ้งว่าติดจองแล้วเนี่ย รีบกลับมาดูคลิปนี้ได้เลยนะ หลุดจองมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใครสนใจรีบมาดูในคลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต้ honda อยู่กับผมเต้เพชรยนต์นะครับ ที่ปรึกษาด้านการขาย หลาย ๆ ท่านที่กดติดตามช่องผมไว้เนี่ยอาจจะเคยเห็นคันนี้ไปแล้วรอบหนึ่งนะฮะ แล้วก็ผมมาถ่ายอีกไม่ต้องแปลกใจนะฮะ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยรถติดจองจัดไฟแนนซ์เรียบร้อยนะฮะ แต่ว่าลูกค้าไม่ผ่านเงื่อนไข หลุดจองมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มาเลยใครที่เคยโทรมาถามผมว่ารถยังอยู่ไหมรถยังอยู่ไหมนะครับ ตอนนั้นผมแจ้งไปว่ารถติดจองอยู่ แต่ว่าวันนี้หลุดจองมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครหาซื้อหาเก็บอยู่นะฮะ ตัวหายากตัวท็อป มาดูคันนี้ก่อนได้เลยนะครับ คันนี้เป็น Honda Civic FC 1.5 รุ่น RS นะครับ เครื่องเป็น 1.5 Turbo นะครับ รหัสเครื่องยนต์เนี่ย L15B นะครับ เครื่องยนต์เป็นตัวเดียวกับ Honda Civic FE เลยนะครับ ถามว่าตัวนี้สเปคนี้เหมาะกับใคร เหมาะกับคนที่อยากได้ FK แต่งบไม่ถึง FK นะครับ เพราะว่าตอนนี้ต้องบอกว่า FK ราคาตึงมากนะราคาเนี่ยวิ่งไปถึง 800,000 เลย ใครงบไม่ถึง FK มาเล่นตัวนี้ได้เลย เครื่องยนต์ตัวเดียวกับ FK เลยนะฮะ แล้วก็ออปชันเนี่ยต้องบอกว่าเหมือน FK เลยนะฮะ ต่างแค่ไม่ใช่รถ 5 ประตูเท่านั้นเองนะครับ คันนี้ราคาค่าตัวอยู่ที่ 619,000 บาทครับคุณพี่ ฟรีดาวน์เนี่ยผ่อนอยู่ที่ 10,000 เท่านั้นนะฮะเดี๋ยวให้ดูด้านหน้านิดนึง เลขไมล์อยู่ที่ 110,000 โล รถปี 2020 จด 21 คันนี้นะฮะ ได้เครื่องยนต์ L15B เรียบร้อยเป็นเครื่อง 1.5 เทอร์โบนะครับ มาในรูปบอดี้ที่เป็น FC หล่อมากแล้วสีขาวด้วยนะครับ ชุดแต่งรอบคันตามสไตล์ RS อยู่แล้วนี่นะฮะ สีขาวสวยๆ ก็ไม่ต้องลง detail อะไรเยอะแยะแล้วคลิปนี้นะผมเชื่อว่าหลายๆท่านอาจจะเคยเห็นในคลิปในช่องผมแล้ว ผมเคยถ่ายแกะโครงสร้างตั้งแต่วันแรกที่รถเข้ามา จนปรับสภาพเสร็จ จนติดจองแล้วก็หลุดจองมาเป็นคลิปที่ 3 คลิปนี้นะฮะใครอยากดูรายละเอียดโครงสร้างหรือว่าดูคลิปนี้แล้วไม่จุใจ สามารถกดเข้าไปในช่องผมนะ เลื่อนลงไปสักสัปดาห์ที่แล้วนะฮะก็จะเห็นผมถ่ายคันนี้ไว้รอบหนึ่งแล้วก็ไปดูในคลิปนั้นได้ คลิปนี้อาจจะไม่ได้มายาวมาก อาจจะไม่ได้ลง detail เยอะมาก เพราะว่าเคยถ่ายไปแล้วจะมาอัปเดตเฉยๆว่ามันหลุดจองแล้วเผื่อใครผ่านไปผ่านมาในช่อง YouTube มาเห็นคันนี้ก็จะได้เข้ามาดูคันนี้อีกรอบหนึ่งนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะในช่องผมลงไว้หมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นวันแรกที่เข้ามาหลังจากปรับสภาพเสร็จแล้วนะครับแล้วก็มาถึงวันนี้ที่รถหลุดจองมานะครับ ตัวนี้เป็นตัว RS นะครับ แน่นอนไฟหน้ามาเป็นแบบ Full LED หล่อๆ หรูๆ แบบนี้เลยนี่ให้ดูไฟหน้าก่อน หล่อมากนะครับ ไฟหน้าเป็น Full LED นะครับ ก็มาเป็นตัวเดียวกับAccord เลยนะฮะหน้าตาแบบนี้นะครับ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้า แล้วก็ตัวกระจังหน้าเนี่ยเป็น RS แท้เดิมโรงงานนะฮะก็จะเป็นสีดำ piano black แบบนี้ ตัดกับตัวรถที่เป็นสีขาวเลยนะครับ ตัวล้อลายพิเศษนะครับสำหรับตัว RS แต่ผมให้ดูล้อนิดนึงล้อก็จะมาแบบดุๆนิดนึงนะ คือบอกเลยว่าตัว RS เนี่ยเดิมๆก็หล่อแล้วนะครับ แล้วคันนี้มากับขุมพลัง L15B ด้วยนะครับ เป็นเทอร์โบเดิมโรงงาน หล่อจัดเลยนะครับ คันนี้ยางปี 2024 นะพี่ๆนะฮะเป็นยางกู๊ดเยียนะครับแม็กเดิมสวยนะ ไม่มีรอยเบียดรอยขูดใดๆนะครับล้อแม็กผมให้ดูก่อนนี่ไม่มีตำหนิอะไรเลย นะครับได้ดิสเบรกทั้ง 4 ล้อนะครับแล้วก็แม็กมาเป็นขอบ 17 ช่วงล่างต่างๆ เคยให้ดูไปแล้วเดิมๆนะครับคันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยนะไม่ได้จัดทรงไม่ได้ทำอะไรใดๆทั้งสิ้น รถเดิมจากป้ายแดงยังไงก็อย่างนั้นนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคันนี้ใครที่สนใจนะฮะไม่แล้วรู้สึกไม่มั่นใจเนาะนี่ ผมตรวจสภาพเรียบร้อยนะครับจากบริษัทชิคเชอร์มีการตรวจออกใบ cer มาเรียบร้อยแล้วด้วยสำหรับคันนี้เรื่องของโครงสร้างได้ 5 ดาวนะครับทักไลน์เข้ามาที่เบอร์ตรงนี้ได้เลยเดี๋ยวผมส่งผลตรวจให้นะครับ 0816563625 เพราะว่าตอนแรกที่ลูกค้าจัดไฟแนนซ์เนี่ยผมก็ตรวจสภาพรถให้นะครับแล้วหลุดจองมาตอนนี้ก็ยังมีผลตรวจอยู่สามารถทักมาขอได้เลย ผมยินดีส่งให้นะครับจะได้ไม่ต้องกังวลกันใครอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเดินทางมาดูไม่เป็นไรเลยนะครับกระจกพัดเดิมรอบคันเดี๋ยวไปดูในผลตรวจก็ได้นะฮะมีการตรวจไปหมดแล้วโครงสร้างระบบไฟฟ้าต่างๆ ครบ นะครับ Honda Lane Watch ให้มานะครับมือเปิดมาเป็นแบบโครเมียม มีปุ่ม Smart Entry มา ให้มาอยู่แล้วแหละตัวท็อปออปชั่นครบมากๆนะครับแล้วก็คันนี้ติดฟิล์มลามิน่ามารอบคันนะครับเป็นฟิล์มเซรามิก อ่ะไปกันแบบรวดเร็วนิดนึงแล้วกันให้ดูภาพรวมนะรถปรับสภาพอะไรใดๆหมดแล้วนะครับสปาขัดสีทุกอย่างคือรถพร้อมส่งมอบไว้ง่ายๆนะครับใครที่สนใจคันนี้เนี่ย ไฟแนนซ์ผมมีให้ทั่วประเทศนะครับวิ่งไปเซ็นได้เลยอยู่จังหวัดไหนก็แล้วแต่หน้าบ้านหรือที่ทำงานแจ้งเข้ามาได้นะเดี๋ยวผมส่งเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปเซ็นหรือใครซื้อสดเนี่ยผมขึ้นสไลด์ส่งให้วันพรุ่งนี้เลยเพราะว่ารถปรับสภาพเสร็จแล้วนะครับเหลือแค่ล้างอีกรอบนึงเพราะว่าเนี่ยมันมีมาลงแมลงมาลงเนาะแบบนี้นะครับกลางค่ำกลางคืนก็เดี๋ยวล้างให้อีกรอบนึงแล้วก็ส่งมอบให้คันนี้เปลี่ยนถ่ายของเหลวอะไรทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วนะครับรถพร้อมส่งมอบครับผม นี่ด้านหลังสวยๆอ่ะไปแบบรวดเร็วนะฮะบอดี้รอบคันสวยเดิมเก็บงานอะไรต่างๆให้ครบหมดแล้วรถพร้อมใช้รถพร้อมส่งมอบด้านท้ายมาพร้อมกับชุดแต่งนะครับสำหรับตัว RS จะมีแบต RS ด้านหลังมาแล้วก็มีสปอยเลอร์ด้านหลังมา เซ็นเซอร์กะระยะด้านหลัง 2 จุดนะครับมาพร้อมกับกล้องถอยแล้วคันนี้เนี่ยมี Navigator โรงงานมาด้วยนะครับระบบความปลอดภัยต่างๆก็ให้มาครบแล้วเดี๋ยวผมพาไปดู ช่องเก็บสัมภาระ ย้ำอีกรอบนึงเผื่อใครกอมาดูกลางคลิปนะครับ ใครอยากดูโครงสร้างรถคันนี้ที่ผมเคยแกะเม็ดองเม็ดอาร์คอะไรเนี่ย เข้าไปดูในช่องผมได้เลยนะ เลื่อนลงไปด้านล่างสักนิดนึงสักสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ผมแกะโครงสร้างให้ดูหมดแล้วนะคันนี้รถหลุดจองมาก็เลยมาถ่ายให้ได้รับชมอีกรอบหนึ่งนะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ 10,000 เท่านั้นนะฮะได้ตัวท็อปสุดตัวหายากเครื่อง 1.5 เทอร์โบนะครับย้ำหลายรอบมากสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้ เพราะว่าผมไม่ได้มีเข้ามาบ่อยนะครับ L15B หล่อๆคันนี้นะฮะอ่ะ เบาะไฟฟ้า ให้มาแล้วนะครับ ปุ่มสตาร์ท ระบบความปลอดภัยต่างๆนะครับ แจ้งเตือนออกนอกเลน Paddle Shift ด้านหลัง ไฟหน้ากับที่ปัดน้ำฝนมาเป็นแบบอัตโนมัตินะครับ Honda Lane Watch ให้มาแล้ว พวงมาลัยก็หุ้มหนังมาเหมือนกับตัว EL นะครับ สิ่งที่แตกต่างจากตัว EL ก็คือ จะเดินด้ายมาเป็นสีแดงแบบนี้รอบคันเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะ พวงมาลัยถุงเกียร์สำหรับตัว RS จะมาเป็นสีแดงนะครับ พร้อมกับเรือนไมล์ ที่เป็นสีแดงหรือที่เขาเรียกกันว่าไมล์แดงนั่นเองนี่ ให้ดูก่อน ไมล์แดงมีแรงเดินนะฮะ นี่หล่อมากนะครับ หล่อมากไมล์แดงไม่พอตัวหน้าจอกลางก็ยังเป็น background สีแดงเดี๋ยวผมให้ดู อ่ะตรึบ สามารถปรับได้นะครับ สามารถปรับเป็นสีแดงได้ถ้าเกิดว่าเป็นตัว RS แล้วก็มีแผนที่มานี่ Navigator โรงงานนะครับ เป็นรุ่นเดียวนะที่มี Navigator มาให้สำหรับตัว Honda Civic FC นะครับ ที่เป็นรุ่น RS กล้องถอยมีให้นะครับ ปรับมุมมองได้ 3 ระดับแบบนี้ Air Auto ที่เหลืออื่นๆ ก็ไม่ต้องพูดอะไรเยอะแล้วนะฮะ เหมือนกับ FC ทั่วไปนะครับ แค่เครื่องยนต์เนี่ย มาเป็นขุมพลัง 1.5 เทอร์โบนั่นเองนะครับ แจ้งเตือนออกนอกเลน แจ้งเตือนก่อนการชนมีให้เฉพาะรุ่นนี้เท่านั้นนะครับ cruise control ให้มาพวงมาลัยก็เป็นแบบ Full Multi Function ประมาณนี้ด้านในนะครับ ไปดูห้องเครื่องกันดีกว่า คือง่ายๆคันนี้นะฮะ มีระบบมาเนี่ยใกล้เคียงกับตัว Honda Sensing เลยสำหรับเหมือนตัวโฉมใหม่ที่เป็น FE นะครับ คันนี้เขาให้มาด้วย แล้วก็หน้าตาเนี่ยหล่อมาก 619,000 บาทนะคุณผู้ชมใครสนใจนะครับ ผลตรงผลตรวจทักเข้ามาได้คันนี้พร้อมแล้วให้ดูเครื่องยนต์ก่อนนี่ หน้าตาเทคโนโลยี Dream Earth นะครับ VTEC Turbo 1.5 โครงสร้างเดิมนะครับ เครื่องยนต์แบบนี้ ถูกใจวัยรุ่นแน่นอนอ่ะ ฝากเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่มองหาอยู่นะ อยากจะเล่น FK แต่งบประมาณไม่ถึงนะครับ ถอยลงมาเล่นตัวนี้ได้เลย ผมว่า feeling ไม่ต่างกันนะครับ ต่างแค่ว่าไม่ใช่ 5 ประตูเท่านั้นเอง ที่เหลือเนี่ยค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันนะครับหล่อแรง หรู มีสไตล์ครบทุกอย่างและกับคันนี้นะครับ Honda Civic FC 1.5 RS Turbo รถปี 2020.21 นะครับ 619,000 เลขไมล์อยู่ที่ 110,000 โล ฟรีดาวน์ผ่อน 10,000 เบอร์ด้านล่างตรงนี้ปรึกษาได้เลย 0816563625 สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ